สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2559 นะคะ เริ่มต้นที่ตัวแรกที่ตัว WICE นะคะ ตัวนี้ก็ในครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรลดลงนะคะ 6.2% year on year นะคะ อันนี้ก็มาจากการเข้าไปซื้อหุ้นของตัวบริษัท SEL นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เลยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าหากไม่รวมค่าใช้จ่ายดังกล่าวก็ยังถือว่ามีผลประกอบการที่ยังโอเคอยู่นะคะ ตัวการเข้าซื้อ SEL นะคะ ในส่วนแรกเนี่ย 70% จะช่วยหนุนธุรกิจให้เติบโตให้ค่อนข้างดีในปี 2559 แล้วก็ 2560 นะคะ โดยการเข้าไปลงทุนแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ก็คือส่วนแรกเข้าไปซื้อหุ้นถือหุ้นก่อน 70% นะคะ มูลค่า 291 ล้านบาท แบ่งการชำระเงินเป็นเงินสด 50% แล้วก็ share swap อีก 50% โดย WICE ได้เพิ่มทุน 51.90 ล้านหุ้นในราคาหุ้นละ 2.80 บาท เพื่อแลกหุ้นสามัญของ SEL นะคะ ในส่วนที่ 2 ก็สามารถใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นได้อีก 30% ในระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2563 กับถึง 31 มกราคม 2563 นะคะ ราคาซื้อพิจารณาจากกำไรของการดำเนินงานนะคะ หรือ EBITDA ในช่วงของปี 2559 ถึง 2561 โดยเงินลงทุนสูงสุดในส่วนนี้ก็จะไม่เกิน 134 ล้านบาท หากเข้าไปถือหุ้น 100% นะคะ WICE ก็จะใช้เงินลงทุนประมาณ 425 ล้านบาท ดำเนินธุรกิจรับการขนสินค้าระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะคะ เช่นเดียวกับ WICE นะคะ สิ้นปี 2558 นะคะ SEL มีสัดส่วนการใช้บริการขนส่งทางอากาศนะคะ ต่อขนส่งทางทะเล แล้วก็ขนส่งทางคลังอยู่ที่ 57% เป็นทางอากาศนะคะ ทางทะเลอยู่ที่ 39% แล้วก็ขนส่งกับคลังสินค้านะคะ อยู่ที่ 4% มีรายได้ 484 ล้านบาท มีกำไรสุทธิอยู่ 62 ล้านบาท โดยปีนี้คาดว่าจะมีกำไรใกล้เคียงกับปี 2559 นะคะ แต่คาดว่า WICE เนี่ยจะเริ่มทำงบรวมของตัว SEL เข้ามาตั้งแต่ 15 สิงหาคม ก็จะช่วยหนุนธุรกิจในครึ่งปีหลัง ให้มีกำไรที่ดีขึ้น แล้วก็ในปี 56 ก็เต็มปีนะคะ ปรับคาดการกำไรในปี 2559 นะคะ แล้วก็ปี 2560 ขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้รวมงบของ SEL แล้วนะคะ มองว่าในครึ่งปีหลังก็ดีขึ้น แต่ก็ไม่คาดว่าจะทำให้คาดตามคาดได้ที่ 891 ล้านบาทนะคะ จึงปรับลดคาดการรายได้ในส่วนของ WICE ลงเป็น 813 ล้านบาทนะคะ โต 19.4% แต่รวมงบ SEL เข้ามา 4.5 เดือน ก็ทำให้คาดว่ารายได้ในปี 59 รวม SEL จะอยู่ที่ 995 ล้านบาท โต 46% นะคะ คาดกำไรสุทธิอยู่ที่ 92 ล้านบาทนะคะ ในปี 60 นะคะ การรวม SEL เต็มปีก็คาดว่ารายได้จะโตที่ 73.1% year on year อยู่ที่ 1,408 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ตัว มองว่า margin จะดีขึ้นนะคะเพราะว่าบริการขนส่งทางอากาศมี gross margin ที่ดีนะคะ แล้วก็คาดกำไรสุทธิ100อยู่ที่135ล้านบาทโตขึ้น 78.2% year on year นะคะเราปรับคำแนะนำขึ้นเป็นทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐานมองที่4บาท15สตางค์นะคะ ตัวที่2คือตัว SAPPE นะคะ ก็ SAPPE นี่ก็คาดกำไรปี59ว่าจะฟื้นตัวนะจากการขายในต่างประเทศนะคะก็ กำไรสุทธิใน quarter 2ออกมานะคะมากกว่าที่คาดนะคะ อยู่ที่ 150.7 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 21% year on year มาจากปัจจัย2อันก็คือยอดขายที่เติบโตได้ดีนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่ฟื้นตัวได้ดีกว่าคาดนะคะแล้วก็อยู่ในช่วง High Season อันที่2ก็คือตัว Gross Margin นี่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 46.4% นะคะเป็นผลจากโครงการลดต้นทุนการผลิตที่เริ่มไปเมื่อปี58นะคะ คือได้มีการขยายกำลังการผลิตลดปริมาณการใช้พลาสติกในการบรรจุภัณฑ์นะคะแล้วก็รวมฐานการผลิตไปยังโรงงานที่คลอง13นะคะ สำหรับปี59ก็คาดว่าจะพลิกกลับมาโตได้อีกครั้งนะคะโดยที่มีปัจจัยสามัญก็คือยอดขายที่ฟื้นตัวจากจีนและอินโดนีเซียนะคะอันที่2คือโครงการลดต้นทุนในการผลิตนะคะอันที่3ก็คือการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็การเติบโตในต่างประเทศนะคะ โดยคาดการกำไรสุทธิอยู่ที่ 380.9 ล้านบาทนะคะโตขึ้น 26.7% year on year นะคะ โดยคาดว่ายอดขายจะโตอยู่ที่ 12.7% แล้วก็มีการควบคุมต้นทุนการผลิตที่ดีนะคะซึ่งหากพิจารณาจากครึ่งปีแรกนะคะบริษัทก็ทำกำไรได้ดีอยู่ที่ 219.7 ล้านบาทก็คิดเป็น 73.1% ของปี58นะคะ ทั้งปีเนี่ยก็มองว่าครึ่งปีหลังจะอยู่ในช่วงการลงทุนก็จะมีลงทุนเครื่องจักรแล้วก็ยัง สำหรับในปีถ้าเทียบกับในปีที่แล้วนะคะก็จะดีขึ้นค่อนข้างมากเพราะในครึ่งปีหลังของปี58เนี่ยหรือปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในช่วงลงทุนนะคะเครื่องจักรแล้วก็ยังเจอปัญหาในจีนดังนั้นมองแล้วก็จะ อยู่ในปี59นี่ก็จะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีการเข้าลงทุนซื้อ Coconut Factory นะคะก็คือจะส่งผลบวกในระยะยาวนะคะโดยลงทุน140ล้านบาทเข้าไปถือหุ้น 40% นะคะเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่าย จากน้ำมะพร้าวหอมรายใหญ่นะคะ สร้างแบรนด์ก็คือ All Coco นะคะแล้วก็จะทยอยเพิ่มสัดส่วนการลงทุนไปถึง 60% นะคะภายในปี 63 โดยจะเซ็นสัญญาในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ ก็มองว่าผู้บริหารตั้งเป้าว่าภายใน 5 ปีนะยอดขายของบริษัทดังกล่าวจะอยู่ที่ 500 ล้านบาทนะคะว่าแม้ว่าในปีที่ผ่านมา ผลการดำเนินงานของ Coco Factory นะคะจะขาดทุนเล็กน้อยนะเพราะอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการลงทุนนะคะก็คาดว่าจะพลิกกลับมามีกำไรได้ในปี 2561 นะคะ เนื่องจากราคาหุ้นที่มีการปรับตัวมาขึ้นค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมานะคะก็ปรับคำแนะนำลงเป็นขายนะคะราคาพื้นฐาน 28 บาท 25 สตางค์นะคะ ในส่วนของตัว STA นะคะใน quarter 2เนี่ยกำไรสุทธิอยู่ที่802ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 55% year on year แล้วก็ 584% Q on Q นะคะกำไรที่ดีขึ้นเป็นผลมาจากการขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 13% Q on Q นะคะส่งผลให้ margin เพิ่มขึ้น 10.3% นะคะดีกว่าที่คาดขณะที่ปริมาณการขายนะอยู่ที่ 360,906 ล้านบาท 360,906 ตันนะคะเพิ่มขึ้น 34% year on year นะคะมีความต้องการที่เพิ่มขึ้นในทุกตลาดนะคะ โดยเฉพาะจีนแล้วก็เอเชียนะคะโดยเฉลี่ยราคาขายลดลงอยู่ 7% นะคะยอดขาย ก็เพิ่มขึ้น 24% year on year แล้วก็ 12% Q on Q นะคะแต่ปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นก็ส่งผลให้ตัวค่าใช้จ่ายในการส่งออกนี่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สำหรับในตัวมองแล้วทั้ง ก็ยังมองว่า กำไรใน quarter 2เนี่ยนะคะก็ถือว่ามีทิศทางที่ยังดีขึ้นอยู่นะคะ ทางในปี59นะคะปรับประมาณการผลการดำเนินงานในปี59ขึ้นนะคะจากแนวโน้มราคาขายที่ดีขึ้นนะคะปกติครึ่งปีหลังนะคะจะดำเนินการที่ยากกว่าครึ่งปีแรกนะคะจากผลผลิตยางที่ทยอยออกมาแต่ปีนี้อาจจะไม่ยากเช่น ในหลายปีก่อนนะคะปัจจัยก็คือเอลนีโนและลานีนาที่เกิดขึ้นส่งผลให้ปริมาณยางของไทยออกมาน้อยกว่าคาดนะคะและช่วงปิดกรีดเนี่ยนานกว่าปกติอันที่2ก็คือความต้องการของผู้ซื้อมีต่อเนื่องนะคะราคาขายปรับขึ้นนะคะตั้งแต่ต้นปีผู้ประกอบการรายเล็กทั้งไทยและในอินโดเนี่ยปิดกิจการนะคะเนื่องจากภาวะอุตสาหกรรมที่ไม่ดีนะคะจากแนวโน้มผลดำเนินงานครึ่งปีหลังที่ดีกว่าที่คาดไว้นะคะทำให้ทางฝ่าย ปรับ ประมาณการผลการดำเนินงานของปี 2559 ขึ้นนะคะจาก ปรับยอดขายนะคะเป็น 69,037 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 13% year on year ภายใต้สมมติฐานที่จะขายได้ 1.3 ล้านตันนะคะ เพิ่มขึ้น 19% นะคะ แล้วก็ปรับประมาณการกำไรสุทธิเป็น 1,313 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 17% year on year นะคะ สำหรับประเด็นข้อพิพาทนะคะที่จะกดดันต่อการดำเนินงานนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่เซมเพริตผู้ถือหุ้นรายหนึ่งนะคะของสยามเซมเพอร์เมดนะคะที่เป็นกิจการร่วมค้ายื่นเสนอข้อพิพาท2คดีนะคะต่อสถาบันอนุญาโตตุลาการนะคะเพื่อขอดำเนินคดี ทางอนุญาโตตุลาการในสวิตเซอร์แลนด์อ้างว่าบริษัทเนี่ยนะคะกับบริษัทย่อยแล้วก็ผู้ถือหุ้นรายอื่นๆได้ผิดข้อตกลงสัญญากิจการร่วมค้านะคะ และเรียกร้องให้ชำระค่าเสียหายพร้อมกับมีคำสั่งให้บริษัทและบริษัทย่อย งดการกระทำบางอย่างอันเกี่ยวกับสยามแซมเปอร์เมดนะคะและเรียกร้องค่าเสียหายจาก 35 ล้านยูโรเป็น 82 ล้านยูโรนะคะก็เทียบประมาณ 3,234 ล้านบาทประเด็นดังกล่าวเป็นประเด็นที่กดดันต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทเซมเปอร์เมดนะคะซึ่งจะทำให้ไม่สามารถขยายตลาดหรือกำลังการผลิตได้นะคะอีกทั้งไม่มีระยะเวลาที่แน่ชัดของคดีนะคะรวมทั้งยังมีค่าใช้จ่ายทางกฎหมายเพิ่มขึ้นโดยบริษัทยังไม่มีการตั้งสำรองในกรณีที่เกิดขึ้นดังกล่าวนะคะ จากผลการงานที่ดีขึ้นนะคะเราปรับคำแนะนำเป็นซื้อนะคะราคาพื้นฐาน 14.20 บาทนะคะ มองตรงนี้เป็นราคาพื้นฐานของปี 2560 นะคะ ปิดประชุมในส่วนของวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ